วันนี้เพื่อนมาหานะครับ แล้วบอกว่า เฮ้ย กูอยากกินข้าวในป่าว่ะ แล้วก็ดันมาหน้าฝนกันไง เนี่ยครับ ก็สภาพนี้เลย ชุ่มฉ่ำกันทีเดียว ก็ยังดีว่ากางหลังคากันทันนะครับ ไม่งั้นก็ของเปียกกันเละเทะ มาดูที่เมนูแรกเลยครับ ที่เราจะทำให้มันกิน เป็นสามชั้นทอดนะครับ เราไม่ได้เตรียมถ้วยมาก็หมักในถุงเลย หมักเสร็จก็ทอดไปตามนี้เลยครับผม
ฝากเก็บถุงด้วยเด้อ
ในระหว่างที่รอหมูสุกนะครับ
ด้วยอ้าปาก
แล้วก็ทำน้ำจิ้มให้เพื่อนๆนะครับ เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับ ข้าวคั่วใส่ใบผักชีใบเลื่อยนะครับ
แม้กระทั่งที่ที่จอดรถจะจอดข้าง
นี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้
ร้านเลยตอนนี้
จริงๆถ้าวันนี้มุมกล้องมันแปลกๆก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เห็นภาพที่แล้วนะ
พอดี
ตัวสามกิโลบอก
เราตั้งใจมาปิกนิกกันนะเนาะ ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมามากมาย และอันนี้ก็เก็บหน่อไม้จากกอไผ่ข้างหลังนะครับ เอามาสับกันใหม่ๆเลย อ่ะ เดี๋ยวจะทำแกงหน่อไม้เพิ่มอีกหนึ่งเมนูนะครับ เราก็ตั้งหม้อไปเลยนะครับ ติดไฟไว้กว่าหน่อไม้จะเดือดก็หมูสุกพอดีครับ
อืม
ทำไปสองอย่างพร้อมๆกันเลยครับ เปิดดูหน่อย อ่ะ ยังไม่เดือดครับ หมูเราก็เริ่มสีสวยแล้วครับตอนนี้ กลิ่นเริ่มมาครับ ตอนนี้กลิ่นเริ่มมา หน่อไม้ยังนิ่งอยู่ครับ ตอนนี้ อ่า หมูได้ที่แล้วนะครับ ตอนนี้
จะประกันชัด
เอ๊ะ
พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน
ไม่เจอ
อืม สีสวยครับ สีสวย มา
ขนาดนั้นหรอ
หั่นเลยครับผม อ่า หม้อเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ อ่า ไอน้ำเริ่มพวยพุ่งขึ้นมาแล้ว หน่อไม้สดๆนี่ แค่ต้มอย่างเดียวยังไม่ใส่อะไรก็หอมนะครับเนี่ย กลิ่นเนี่ยลอยเข้ามาเตะจมูกเลย
อันนี้สิ
อื้อหือ เปิดฝาขึ้นมากลิ่น
โอ้
หอมจริงๆครับ
เฮ้ยหันมาไปทางอีก
อ่ะ หั่นหมูต่อไป
เออ นี่นอนเลย ไข่มาจากไหนวะ
ขอลองชิมสักชิ้นนะครับ
อืมเฮ้ยเอาไข่เจียว
อร่อยนะครับเนี่ย
จริงๆเราก็ทำมาจากบ้านแล้วเราก็มานั่งกินนี่นะก็ได้ง่ายนะ
สากเหรอ
สาก
โอเค เสร็จไปแล้วครับหนึ่งเมนูกับหมูทอดของเรา หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับ มาต่อกันที่เมนูที่สองนะครับ เมื่อกี้ผมเทน้ำยะนางใส่ไปแล้ว ต่อไปเพื่อนผมก็ลุกขึ้นมาเติมน้ำปลาร้าครับ เอาตามชอบเลยครับ ชอบหอมก็ใส่เยอะครับ
อือหือ
เป็นไงบ้าง ขาดอะไร อืม อันนี้เป็นน้ำข้าวเบือนะครับ ก็เป็นข้าวแช่แล้วก็เอามาตำ ตำกันเองเมื่อกี้เลยครับ อ่า ใส่ลงไปเพื่อความ
เออ ข้าวเบื่อ
นัว ข้นนัว
เทเลยเทเลย
เครื่องไงของเรา
อ่า นี่ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ ไข่มดแดงครับผม อันนี้ไม่ได้แหย่เองนะครับ ซื้อไว้แล้วฟรีซไว้
เฮ้ยแก่แล้วนะ
เพื่อนพกมาด้วยครับ
แม่นึ่งไว้แล้วฟีดไปให้
นี่ครับ ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่ง เห็ดละโงกครับทุกคน
ของพี่อ่ะ ของพี่
อันนี้แม่เพื่อนก็
นู่นนะ ของพี่ใช้ถูก
ต้มแล้วก็ฟรีซมาให้นะครับ
แม่ไม่กิน
ทิ้งตรงนี้เลย หากินยากนะครับ
อืม
ปีหนึ่งออกครั้งเดียว
ปีฝา
อร่อยครับอร่อย
เติมเติมเติมน้ำ
แอมชื่ออะไรนะ
ทีนี้ระหว่างรอหม้อเดือดนะครับ สาวๆก็ไปเด็ดผักรอนะครับ ก็จะเป็นใบแมงลักกับชะอมนะครับ ใส่เพิ่มกลิ่นหอมให้แกงหน่อไม้ของเราวันนี้นะครับผม
ต้นจ้า
อ่า เห็นด้านหลังเดิมนั้นพี่ใหญ่ของเรานะครับ
มนุษย์หินเนี่ย
ลุงโจ๊ก ลุงโจ๊ก
ไปล่าสัตว์มาได้
ไปตัดใบตองมาให้น้องๆปูนั่งนะครับ
มนุษย์
เพราะว่าเมื่อวานนี้วางเสื่อไว้ครับ แล้วเสื่อโดนขโมยครับ
นะ
ก็ต้องนั่งกันตามมีตามเกิดนะครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้หม้อแกงหน่อไม้ของเราก็เดือดได้ที่แล้วนะครับ อื้อหือกลิ่นนี่หอมฟุ้งออกมาเลยครับ หอมจริงๆครับทุกคน เอาละครับ ทีนี้เราก็ใส่ผักลงไปเลยครับผม อ่า คนๆกดๆนะครับ แม่กลิ่นนี่แบบ อื้อหือ หอมจริงๆครับ คุ้มแล้วครับ ตากลมตากฝนมากินกันในป่า แล้วได้กินอะไรแบบนี้ ปึ๊บ คุ้มครับ มาครับ มาต่อกันที่เมนูต่อไปของเรานะครับผม เป็นส้มตำปลาร้านะครับ
ปิดปิดปิดตา
เป็นเมนูยอดฮิตของแก๊งเราเลยนะครับ นัวๆแซ่บๆครับ
อย่าไปใส่เยอะอันเนี้ย
ตรงนี้ไหมเอาผ้าใบออกไหม
ตอนนี้ตำไปตำมาเพิ่งรู้ตัวว่า
เฮ้ยไม่มีอะไรวะ อ๋อไม่มี
ไม่ได้หยิบทัพพีมานะครับ ก็ <laughs> ก็คงต้องใช้ช้อนคนไปแล้วก็ตักนะครับ
แต่ตักส้มตำขึ้นมายังไงเนี่ย
ก็จะลำบากลำบากหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ พวกเราอยู่ง่ายกินง่ายกันอยู่แล้ว
อ๋อมีขาด
มีอะไรก็ใช้ใช้ไปครับ
ชิมไหมชิมไหมใครจะชิมไหม
อื้อหือ
ก่อนจะเอาขึ้นเผื่อจะใส่น้ำปลามะนาวพวกก็ชิมนึก
หอมครับหอม กลิ่นมะนาวกลิ่นปลาร้านี่ลอยติดจมูกขึ้นมาเลยครับ หอมจริงๆครับ เอาละครับ แผนกชิมเรามายืนรอแล้วนะครับ อ่า คำเดียวไม่พอด้วยครับ ขอสองครับ
นี่นะทุกคนไม่มีสักทีก็
อ่า โอเคครับเมนูนี้ของเราก็เสร็จไปแล้วครับ เดี๋ยวไปดู reaction เพื่อนตอนกินนะครับ
หมดเลยเห็นไหม
เอาละครับ กับข้าวเสร็จหมดแล้วก็มาจัดที่จัดทางเตรียมตัวนั่งกินกันนะครับ ก็ไม่รู้จะบอกว่ายังไงครับ อยากลำบากก็ได้ลำบากสมใจเลยครับ ระหว่างกินก็กินคำคุยกันสามคำครับ เราไม่ค่อยได้เจอหน้ากันบ่อยๆครับ ปกติก็คุยกันคุยกันผ่านทางโซเชียลมีเดียอะไรประมาณนั้นน่ะนะครับ พอได้มาเจอหน้ากันก็เมาท์กันกระจายกันอย่างเงี้ยครับ
เวลายิ่งแก่เขาต้องการคนคุย
อ่านี่ครับ
ลูกเต้าก็ไม่อยากไม่ได้คุยด้วย
เจ๊กุ๊กของเรา
ต้องอย่างนี้
เขาก็อยากจะอยู่
ท่าโซยส้มตำของเขานะครับ
ญาติพี่น้องก็ได้คุย จริงคนแก่จะเป็นอย่างนั้น
แหม่ เขากินน่าอร่อยจริงๆครับ อื้อหือ อ่ะ พอกินเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปหาผลไม้ให้เพื่อนกินหน่อยครับ อ่า หลังสวนเราก็จะมีต้นหมากคอมอยู่นะครับ อันนี้ก็สุกพอดีนะครับ แต่ว่าน่าจะอีก สองสาม วันน่าจะอร่อยกว่านี้ครับ เพราะตอนนี้เขาดำแล้วก็จริงครับ แต่ว่าเขาเนื้อเขายังไม่นิ่มครับ ถ้ามันนิ่มมันจะหวานกว่านี้ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอามาให้ลองชิมๆกันดูครับ ถือว่าให้ลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ลองรสชาติใหม่ๆดูนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับทริปกินลำบากของพวกเราก็ทริปนี้สนุกมากครับ แต่ก็ทุลักทุเลมากเช่นกัน และนี่ก็เป็นสภาพเท้าของพวกเรานะครับ หลังจากเดินกลับออกมา สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปของเราจนจบ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ